ถ้าพวกเราเหล่าร้านกาแฟเนี่ยก็จะต้องเตรียมขายเมนูเจกันแล้วนะคะ คือกาแฟชาเขียวชาไทยแล้วก็โกโก้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เนก็เห็นว่าใกล้จะเทศกาลกินเจแล้วเนาะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าพวกเราเหล่าร้านกาแฟเนี่ยก็จะต้องเตรียมขายเมนูเจกันแล้วนะคะปีนี้ค่ะพี่เนก็เลยจะมาอัปเดตเมนูเจให้นะคะว่าเราจะทำยังไงให้เราได้เมนูเจอร่อยๆทำขายก็ได้หรือว่าทำทานที่บ้านก็ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมนูเจเนี่ยพี่เนก็คือจะใช้เป็นผงธัญพืชของ Smart Nurse นะคะในการที่จะมาทำเป็นเอ่อใช้แทนนมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคลิปวันนี้ค่ะใครที่ไม่ทานนมหรือว่ารักสุขภาพนะคะก็มาดูได้เลยนะคะเพราะว่าคลิปวันนี้พี่เน่จะแชร์ทั้งหมดนะคะคือกาแฟชาเขียวชาไทยแล้วก็โกโก้ค่ะสำหรับคลิปวันนี้เป็นสูตรร้อนก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่าสูตรเย็นสูตรปั่นยังไงเดี๋ยวพี่เน่จะมาแชร์ตามหลังให้นะคะทีละคลิปละคลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะผงธัญพืชที่พี่เน่ใช้นะคะก็แน่นอนค่ะยังคงเป็นผงธัญพืช smart nurse นะคะที่พี่เน่ใช้มาหลายหลายปีแล้วนะคะแล้วก็ลูกค้าที่เอาไปขายก็คือติดใจมากเพราะว่าเขาไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มนะคะไม่ได้มีความรู้สึกให้เรารู้สึกว่าแบบถั่วถั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วส่วนประกอบของเขานะคะก็จะมีถั่วเนาะถั่วห้าชนิดนะคะมีข้าวโพดมีกะทิมีข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นนะเป็นเอามาแบบเรียกว่ามาบดละเอียดละเอียดจนเป็นแป้งเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะคนที่แพ้ถั่วก็คือทานไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชงผงธัญพืชร้อนกันดูก่อนนะคะเดี๋ยวพี่เน่ชงให้ดูก่อนนะอันนี้ก็คือเราเหมือนเราชงอยู่กับบ้านซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่พี่เน่ก็ดื่มประจำอยู่แล้วนะคะอ่ะปกติแล้วค่ะพี่เน่ก็จะใส่ใช้ช้อนแบบนี้นะคะหรือว่าช้อนคนกาแฟอะไรของเราก็ได้ค่ะพี่เน่จะใส่ไปประมาณสามช้อนนะคะเวลาแบบอันนี้คือสูตรของตัวเองนะที่ทานประจำนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยใส่ไปสามช้อนนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าผงของเขาเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นผงที่เรียกว่าแบบละเอียดมากเลยนะคะละเอียดจนแบบว่าแทบจะเป็นแป้งเลยขออนุญาตนะคะเนี่ยค่ะเลอะเทอะอีกแล้วเนี่ยค่ะจะมีความละเอียดที่เรียกว่าแทบจะเป็นแป้งเลยนะคะอ่า ก็คือจะแบบหอมเหมือนนมนะคะแต่จะมีความแบบเป็นกลิ่นแบบกลิ่นถั่วเบาๆเบาๆอย่างนั้นค่ะอืมละลายได้นะคะจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะละลายในน้ำเย็นก็ได้นะคะแต่ว่าพี่เน่ก็จะชอบทานเป็นแบบเมนูร้อนชอบจะทานแบบเป็นเหมือนเป็นนมธัญพืชร้อนนะคะอันนี้คือจะชอบทานก่อนนอนเวลาหิวๆจะได้แบบว่าไม่อ้วนเนาะ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะนี่ละลายง่ายๆเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวมาชิมกันดูนะคะว่าถ้าเราดื่มเป็นผงธัญพืชแบบนี้คือนั่นหมายความว่าเราสามารถขายเมนูนมร้อนได้นะคะเวลาลูกค้าอยากจะได้แบบนมเจร้อนนะคะนี่ชงร้อนแบบนี้ได้เลยนะอยากจะได้หวานเพิ่มน้ำเชื่อมนะคะอ่ะโอเคชิม อืมอันนี้ค่ะก็คือจะมีความเหมือนแบบ เหมือนเราดื่มนมที่มีที่มีแบบมันหอมถั่วหอมข้าวโพดหอมข้าวจริงๆคือแบบคือหอมตามที่เขาใส่มาเลยนะแล้วมันจะมีความหวานปลายเบาๆอะค่ะเพราะว่าคือพืชพวกนี้เขาก็คือมีความหวานของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะข้าวโพดถั่วข้าวกะทิอะไรพวกนี้ค่ะมีความหวานในตัวของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่ะเราจะได้ความหวานเบาๆอยู่แล้วนี่เรียกว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมก็ได้ ทานได้เลยค่ะคืนนี้เป็นอะไรที่พี่เน่ทานโดยประจำอยู่แล้วก่อนนอนนะคะถ้าหิว <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทำเมนูกันดีกว่านะคะกาแฟชาเขียวชาไทยโกโก้นะคะเอาแบบชงง่ายๆเนอะเพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่พี่เน่ใช้วันนี้ค่ะก็จะเป็นวัตถุดิบง่ายๆเลยไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรซับซ้อนมากมายนะคะสำหรับกาแฟเดี๋ยวพี่เน่ใช้เป็นกาแฟเนสกาแฟนะคะเรียกว่าเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะเผื่อว่าบ้านไหนไม่ได้มีกาแฟสดเนาะก็ใช้กาแฟสำเร็จรูปก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่ามีกาแฟสดหรือเครื่องทำกาแฟสดอยู่ก็ชงกาแฟสดของตัวเองได้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้พี่เน่คือเรียกว่าแชร์แบบทั่วๆไปเลยอย่างนี้นะคะแล้วก็ชาเขียวพี่เน่ใช้เป็นมัทฉะนะคะอ่าเป็นมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาไทยพี่เน่ใช้เป็นผงชาไทยนะคะของ Oriental Coffee เรานี่แหละก็คือเป็นผงชาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคือเจทานได้นะคะโกโก้ของเราก็เป็นผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเจทานได้นะคะเพราะฉะนั้นพี่เน่จะใช้สี่วัตถุดิบนี้พี่เน่ใช้สี่วัตถุดิบนี้นะคะในการทำเมนูวันนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่กาแฟก่อนเลยนะคะ สำหรับกาแฟนะคะเราใช้เป็นเนสกาแฟนะคะพี่เน่ก็ใส่น้ำร้อนก่อนเลยค่ะแก้วนี้นะคะเป็นแก้ว สองร้อยมิลลิลิตร นะคะก็เรียกว่าเกือบเกือบเจ็ดออนเนาะทีนี้ค่ะถ้าเราเอาแบบชงอยู่กับบ้านนะคะก็เราก็กะประมาณเอาก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเราตวงอะค่ะพี่เน่จะใช้น้ำร้อนเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่ ออนนะคะแต่ว่าถ้าเราแบบว่าเป็นร้านกาแฟแล้วเราอยากจะแบบตวงให้เป๊ะๆนะคะก็คือพี่เน่จะใช้น้ำร้อนนะคะอยู่ที่ประมาณสี่ออนนะคะอ่าอันนี้เป็นแบบกะเอาแล้วกันเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะสองส่วนสามแก้วนี่ค่ะประมาณนี้ เราทานกาแฟร้อนนะคะกาแฟร้อนเอาจริงอะ ในกาแฟช้อนเดียวก็พอแล้วเนาะอ่านะคะก็ถ้าหากว่าใครที่เป็นกาแฟสดนะคะก็คือกาแฟหนึ่งช็อตนั่นแหละนะคะก็เป็นกาแฟหนึ่งช็อตแล้วก็ดึงน้ำกาแฟออกมาที่เอ่อหนึ่งออนนะคะอ่าอันนี้พี่เน่ก็คือเอาเข้มข้นหน่อยนะคะหนึ่งช้อนมีความแบบพูนด้วยอ่านี่นะคะใส่ไปค่ะเวลาเราเปิดอะไรนะคะเปิดเราก็ปิดกันด้วยเลยนะคะของที่แบบในถุงจะได้แบบว่าไม่เสื่อมสภาพเร็วนะคะอ่าทำให้เป็นนิสัยเนาะโอเคเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วนะคะพี่เน่จะมาตักผงธัญพืชค่ะนี่นะคะตักใส่ได้เลยถ้าเป็นร้านกาแฟนะคะสามารถที่จะใช้เป็นช้อนตวงน้ำตาลแบบนี้ได้นะคะสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นที่บ้านนะคะไม่ได้มีช้อนตวงอย่างนี้นะคะก็ตักใช้ช้อนแบบช้อนตักกาแฟอะไรของเราเนี่ยนะคะก็คือตักได้เลยพี่เน่จะใส่ประมาณสัก สามถึงสี่ ช้อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเป็นช้อนตวงแบบนี้ค่ะเราจะใส่แค่หนึ่งช้อนพูนๆค่ะพอเลยนะคะเนี่ยมีความแบบพูนหน่อยนะคะซึ่งพี่เน่ชั่งมาแล้วเนี่ยหนึ่งช้อนพูนๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบห้ากรัมนะคะเท่านี้เลยใส่ไปเลยค่ะ จบเรียบร้อยนะคะอ่า เรียบร้อยค่ะคนเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าอยากจะได้ความหวานนะคะก็แนะนำให้เติมเป็นน้ำเชื่อมนะคะอ่าจะได้แบบว่าละลายง่ายเนาะอ่ะอันนี้ค่ะเสร็จละ กาแฟร้อนเป็นคะง่ายไหมคะเดี๋ยวพี่เนตชิมนะคะเดี๋ยวเราชิมเลย อืม ก็ได้มาเป็นกาแฟที่คืออันนี้ต้องบอกว่าแทบจะไม่หวานเลยนะคะเพราะว่ากาแฟแบบว่าคือกลบแต่ว่าจะไม่ได้รู้สึกถึงความแบบมีธัญพืชเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราเอาเป็นแบบให้ดื่มง่ายเนาะเติมน้ำเชื่อมนิดนึงเนี่ยค่ะถ้าหากว่าใครที่แบบว่าอยากจะเอ่อให้ดื่มง่ายหน่อยนะคะเติมความหวานตามเราชอบได้เลยนะคะประมาณสักหนึ่งช้อนชานี้ก็ได้นะคะก็พอแล้วค่ะเพื่อสุขภาพเนาะไม่ต้องหวานมากนะคะเอาแบบให้ดื่มอร่อยอร่อยสบายใจสบายใจแบบนั้นก็พออ่า เรียบร้อยค่ะแค่นี้เอง ทีนี้หน้าเจของเรานะคะเราก็ดื่มกาแฟได้แบบสบายใจแล้วค่ะมีเมนูง่ายๆทำที่บ้านได้เลยนะคะ อืม ดีเลยอ่ะไม่ได้รู้สึกถึงความแบบธัญพืชธัญพืชนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแรกค่ะก็คือกาแฟร้อนนะคะอ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเมนูชาร้อนกันบ้างนะคะ เมนูชาร้อนค่ะพี่เนกก็จะใช้เป็นผงชาไทยของ Oriental Coffee นะคะก็เป็นผงชาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจทานได้นะคะเราก็เอาน้ำร้อนมาเหมือนเดิมค่ะเอาจริงๆคือน้ำร้อนใส่ประมาณเท่าเดิมนะคะสี่ออน อันนี้พี่เนกก็กะเอานะคะ อันนี้คือต้องบอกว่าคือกะเอาจนแบบว่าคุ้นเคยอย่างนี้นะคะทีนี้ชาไทยค่ะก็คือเราจะใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนชาเท่านั้นพอนะคะเนี่ยหนึ่งช้อนตักกาแฟไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่ามันเข้มข้นมากนะคะเนี่ยค่ะพี่เน่ก็คือเอาแค่แบบเหมือนช้อนที่เราตักกาแฟนะคะแค่นี้เลยแต่ว่าจริงๆก็คือชอบเข้มมากเข้มน้อยก็ตักตามที่เต็งชอบได้เลยนะคะใส่ไปเลยเนี่ยค่ะพอใส่ปุ๊บสีน้ำชามาเลยเห็นไหมคะนี่คนเลยนะคะ ถ้าชอบเข้มมากๆอาจจะใส่แบบพูนหน่อยก็ได้นะคะหรือว่าจริงๆแล้วใช้เป็นถ้าเป็นร้านกาแฟค่ะก็เป็นช้อนชาที่เป็นทีสปูนที่แบบเราเราตวงอย่างนั้นก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่เน่จะมีใช้ในในมัทฉะเนาะอ่ะโอเคอันนี้นะคะนี่ได้น้ำชามาเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ผงธัญพืชค่ะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมก็คือผงธัญพืชใส่แค่หนึ่งช้อนพอนะคะหนึ่งช้อนพูนพอเลยค่ะแค่นี้มันแล้วเนี่ยดูสีกาแฟเห็นไหมคะอันนี้นะคะหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็คนนะคะให้ละลายเป็นไงคะสีเป็นแบบชาไทยร้อนเลยไหมเนาะนี่น่ากินเนาะสีออกแนว เหมือนชานมเย็นเลยอ่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำเชื่อมค่ะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแบบชาร้อนชานมร้อนนะคะที่แบบอร่อยอร่อยเนาะใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนชาแค่นี้ก็พอแล้วนะคะอันนี้พี่เน่ก็ใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดาธรรมดาที่มีขายทั่วไปนะคะ โอเคถ้าใครที่แบบว่าทานแบบไม่หวานเลยคือผงธัญพืชอย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะแต่ว่าอันนี้คือพี่เน่แชร์ให้เนาะเอาแบบอร่อยๆนะคะเนี่ยค่ะแค่นี้เอง อืม อืมได้ชานมร้อนอ่ะจริงๆอันนี้ถือว่ายังไม่หวานมากนะคะถ้าอยากได้หวานกว่านี้เพิ่มน้ำเชื่อมไปอีกก็ได้นะคะอันนี้พี่เนตคือแบบ เอาไม่หวานมากแล้วเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบคือมีความมีความธัญพืชอ่ะเนี่ยหรอปะคือเราได้กลิ่นหอมของชาได้รสชาติชาแล้วก็มีความหวานเบาๆมีความมันในปากนะคะแต่จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบอุ๊ยอันนี้มันดูกินแล้วมันแปลกๆมีความแบบได้ถั่วได้นู่นนี่อะไรเงี้ยไม่มีนะคะอ่ะโอเคชาร้อนนะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนะคะเมนูที่สามเป็นมัทฉะละกันนะคะมัทฉะร้อนค่ะชาเขียวเนาะ สำหรับมัทฉะนะคะพี่เน่ก็ใช้เป็นมัทฉะของ Oriental Coffee นะคะเป็นมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะอันนี้มาใส่กระปุกเอาไว้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะน้ำร้อนประมาณสี่ออนซ์นะคะอ่า บอกก่อนนะคะว่าคือความเข้มข้นของแต่ละวัตถุดิบอะค่ะคือเราปรับได้นะคะก็ชอบแบบว่ามัทฉะหรือชอบชาชอบกาแฟให้เข้มๆก็เพิ่มได้เนาะแต่ว่านี่คือพี่เน่เอาเป็นสูตรที่แบบกลางๆนะคะไม่ได้แบบว่าเข้มมากหรือว่าไม่ได้หวานมากนะคะก็คือทานกำลังดีเลยอ่ะมัทฉะนะคะก็ใส่แค่นี้เลยค่ะหนึ่งช้อนชานะคะเมนูร้อนนี่ค่ะใส่ไปเลยซึ่งจริงๆช้อนชาแบบนี้คือเรามามาตวงชาไทยได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะโอเคแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าบ้านไหนนะคะที่มีแปรงคนมัทฉะก็ใช้แปรงคนเลยนะคะเนื้อมัทฉะจะได้เนียนเข้ากันนะคะแต่ว่าอันนี้คือพี่เน่สมมติว่าแบบคือเราแบบอยู่กับบ้านจริงๆอ่ะที่แบบว่าเราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะเนาะช้อนได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบเออมันมีแบบเหมือนผงมัทฉะที่แบบสากลิ้นนิดหน่อยนิดหน่อยถ้ารับได้ก็คือโอเคนะคะเนี่ยค่ะคนละลายเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงธัญพืชนะคะเหมือนเดิมเลยผงธัญพืช smart nurse ค่ะหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนพูนเพราะว่ามันคือโอเคแล้วนะคะไม่ต้องใช้เยอะมากเลยเนี่ยค่ะเนี่ยหนึ่งช้อนพูนเท่านี้เองนะคะพี่เน่ก็ใส่ไปเลย นี่แล้วเราก็คนให้ละลายก่อนนะคะนี่ค่ะเห็นไหมว่าแบบละลายง่ายแล้วเราก็เติมน้ำเชื่อมนะคะอันนี้คือเอาแบบให้เรากินง่ายๆเนาะเออก็ใส่น้ำเชื่อมไปด้วยเลยนะคะน้ำเชื่อมมีผลแต่ว่าถ้าถ้าเอาแบบหวานมากหวานน้อยไงก็เพิ่มรสกันเอาเด้อนะคะอ่าใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ คนเห็นความแบบสีมัทฉะไหมนะ นี่นะคะแค่นี้เองได้แล้วอ่ะชิมนะคะ ชิม หอมมัทฉะ อืมอร่อยอ่ะ อืมมัทฉะดีมากอ่ะคือมันจะแบบมีความหอมมัทฉะนะคะแล้วก็เอาจริงใช้ช้อนคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันสากอะไรมากนะคะเอออาจจะด้วยมันเข้ากันกับเอ่อตัวผงธัญพืชอะไรสักอย่างนะคะแต่พี่เน่รู้สึกเหมือนกับแบบมันกลายเป็นว่าเราได้กินมัทฉะร้อนนะคะที่มีแบบมีความหอมแล้วก็อันนี้พอเป็นมัทฉะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า เข้มมากอะไรเงี้ยนะคะใส่น้ำเชื่อมแล้วมีความรู้สึกเออเนี่ยคือหวานมันกำลังกำลังอร่อยอร่อยนะคะอ่ะนี่มัทฉะร้อนง่ายไหมง่ายเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำโกโก้ร้อนกันบ้างนะคะอ่านะคะโกโก้ร้อนก็มา เหมือนเดิมค่ะโกโก้นะคะพี่เน่ก็ใช้เป็นผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Oriental Coffee เจทานได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะเหมือนเดิมนะคะใส่น้ำที่สี่ออนค่ะ อ่าน้ำร้อนสี่ออนนะคะเสร็จแล้วค่ะผงโกโก้นะคะสำหรับโกโก้นะคะก็คือใช้แค่แบบช้อนชาแค่เนี้ยก็คือพอแล้วนะคะไม่ต้องถึงขั้นใช้เป็นแบบช้อนตวงแบบนี้นะคะอันนี้คือสำหรับโกโก้เย็นเลยนะคะหนึ่งช้อนเนี่ยคืออันนี้ก็คือสำหรับโกโก้เย็นเลยนะคะที่แบบว่าใช้ช้อนแบบนี้เนาะก็เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้แบบช้อนแบบนี้ก็คือประมาณครึ่งช้อนพอนะคะเนี่ยครึ่งช้อนประมาณแค่เนี้ยหรือไม่งั้นเอาจริงๆค่ะก็คือเอาแบบช้อนตักกาแฟเงี้ยนะคะมามาตักแต่ว่านี้แบบช้อนก็สั้นซะด้วย นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เนยลองตักดูเอาแค่แบบว่าช้อนเดียวนะคะ สู้ชีวิตมากนี่นะคะแค่นี้เลยใส่ลงไปค่ะจริงๆแค่นี้บอกว่าจะบอกว่าคือเข้มข้นละเอาแบบพูนๆหน่อยนะพูนๆหน่อยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ คนให้ละลายเข้ากัน โกโก้เราเป็นโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นคือเขาจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะคะอ่ะเรียบร้อยค่ะใส่ผงธัญพืชนะคะใส่ผงธัญพืชผงธัญพืช smart nurse ค่ะใส่ไปหนึ่งช้อนเหมือนกันเลยนะคะหนึ่งช้อนมีความพูนๆนะคะอ่าอันนี้ก็คือแบบเนี้ยค่ะใส่แค่นี้เลย โอเค คนให้ละลายเข้ากันนะคะ อ่าง่ายไหมง่ายเนอะดูดูสีดูสีของโกโก้นะคะเป็นไงนี่นะคะแล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อมค่ะก็คือเรียกว่ามีแค่ผงธัญพืชนะคะกับน้ำเชื่อมเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเพิ่มความแบบหวานมันอะไรของเราตามชอบนะคะอ่ะพี่นี่ก็ใส่ช้อนชาเดียวก็พอนะคะไม่ต้องเอาหวานมากเกิน เรียบร้อยค่ะเป็นไง น่ากินปะชิมเลย อืม อร่อยก็คือ <laughs> เอาอย่างเงี้ย ก็คืออร่อยจริงนะคะคือมันจะมีความหอมโกโก้ค่ะแล้วก็คือพี่เน่ความชอบของตัวผง smart nurse นะคะก็คือว่าเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรากินธัญพืชอ่ะนึกออกว่ามันเหมือนเราก็กินแบบกาแฟร้อนชาร้อนโกโก้ร้อนปกติเลยนะคะอ่ะแต่ว่าได้สุขภาพนะคะแล้วก็น่าเจทานได้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพี่เน่มาแชร์เป็นเมนูเจนะคะที่เป็นเมนูร้อนก่อนเอาแบบชงง่ายๆที่บ้านนะคะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยร้านกาแฟก็สามารถเอาไปใช้ชงได้เหมือนกันนะคะถ้าหากว่าอยากจะพี่เน่มาแชร์เมนูแบบไหนหรือว่าคลิปยังไงบอกมานะคะเดี๋ยวพี่เน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาคอยแชร์ให้ค่ะฝากกดติดตามนะคะ Oriental Coffee Channel ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับห้าเมนูร้อนนะคะที่ดูแลสุขภาพของเรานะคะแล้วก็น่าเจทานได้ค่ะก็คือนมธัญพืชร้อนนะคะกาแฟร้อนชาไทยร้อนชาเขียวมัทฉะร้อนแล้วก็โกโก้ร้อนค่ะไปลองทำกันดูนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็เตรียมตัวนะคะหน้าเจขายดีขายดีนะคะขอบคุณมากที่ติดตามค่ะแล้วก็คลิปหน้าอย่าลืมนะคะเมนูเย็นรอติดตามได้เลยค่ะ